สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมวันนี้มีกระสอบมาแนะนำเช่นเคยนะครับในกระถาง 8 นิ้วครับผมวันนี้ก็มาในราคาเพียงกระถางละ 200 บาทจะส่งให้ฟรีครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมลูกค้าสนใจนะก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 0652033082 ครับผมก่อนเข้าสู่แนะนำไม้กระถาง 200 บาทผมมี1 สายพันธุ์นะฮะต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้ครับผมต้นนี้ครับราคาต้นนี้นะฮะ350 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมลูกไม้นะลูกค้าท่านไหนสนใจรับติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมต้นนี้ส่งฟรีด้วยครับมีปลายทางลูกไม้ต้นนี้สีสันสวยงามมากๆนะครับลูกค้าท่านไหนชื่นชอบนะเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ ต้นต่อไปเลยครับต้นนี้นะครับผมมีชื่อว่ารวยทันใจนะครับต้นนี้ได้ไป 4-5 ช่อด้วยกันใน 1 กระถางครับผมเป็นทรงพุ่มที่สวยมากๆครับผมต้นนี้นะครับผมรวยทันใจครับผมราคาต้นนี้ราคาเพียง 200 บาทครับจะส่งให้ฟรีนะครับ สำหรับต้นต่อไปกันเลยครับผมต้นนี้นะครับ มีชื่อว่าเสาเอกนะครับผมเสาเอกต้นนี้สีสันก็จะเป็นสีแดงสวยๆแบบนี้ครับผมเสาเอกต้นนี้ก็จะอยู่ในราคา 200 บาทนะลูกค้ารับติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมเสาเอกสวยๆแบบนี้เลย ต้นต่อไปนะครับต้นนี้นะครับเป็นไม้สีแดงใบกลมสีแดงสวยมากๆนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าเพชรมงคลนะฮะชื่อมงคลมากๆครับลูกค้าท่านไหนชื่นชอบเพชรมงคลไปตั้งหน้าบ้านหน้าเรือนกันได้เลยครับผมราคาตัวนี้ก็ราคาเพียง 200 บาทครับผม ต้นต่อไปครับเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผมต้นนี้ได้ไป 3 ช่อสวยๆแบบนี้เลยครับผมยิ่งโตยิ่งสวยครับผมไปลงกระถาง 11 นิ้วกันได้เลยนะครับไปปลูกหน้าบ้านกันได้เลยครับผมเศรษฐีหาดใหญ่ครับผมต้นนี้ไปในราคาเพียง 200 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับผมนะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเพชรพันนารายณ์นะเพชรพันนารายณ์ต้นนี้เป็นไม้ใบยาวนะครับผมราคาต้นนี้ก็ 200 บาทนะครับผมสีสันงดงามมากๆครับผมเพชรพันนารายณ์200 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับผมนะต้นนี้นะครับเสนานะเสนาต้นนี้ เป็นไม้ที่ค่อนข้างออกสียากครับผมลูกค้าท่านไหนชื่นชอบนะต้นนี้สีเริ่มมาแล้วครับผมเสนาต้นนี้ก็ไปในราคาเพียง 200 บาทครับผมเสนาสวยๆแบบนี้เลย ต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าตรีสายลุงนะตรีสายลุงต้นนี้ครับผมยูโดสายทองนะต้นนี้ก็ราคาเพียง200 บาทครับผมนะยูโดสายทองต้นนี้นะลูกค้ารับติดต่อได้เลยครับผมยูโดสายทองต้นนี้สวยมากๆเลยนะครับผม3ช่อด้วยกันเลยครับผม ต้นถัดไปกันเลยครับท่าแพนะครับท่าแพต้นนี้ครับสีสันงดงามแบบนี้เลยครับผมราคาต้นนี้ก็ 200 บาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับท่าแพสวยๆแบบนี้เลยลูกค้าชื่นชอบก็ติดต่อรีบจับจองกันได้เลยนะครับ สายพันธุ์ถัดไปนะครับผมต้นนี้นะครับมีชื่อว่ามหาอำนาจนะมหาอำนาจต้นนี้เป็นไม้ที่สวยมากๆอีกหนึ่งสายพันธุ์เลยนะครับต้นนี้ครับผมมหาอำนาจราคาต้นนี้ราคาเพียง200 บาทนะจะส่งให้ฟรีครับผมมหาอำนาจนะครับ ต้นต่อไปนะครับผมต้นนี้ก็อีกหนึ่งสายพันธุ์สวยมากๆเลยนะต้นนี้มีชื่อว่าพยัคฆภูมิพิสัยนะครับต้นนี้นะครับผมพยัคฆภูมิพิสัยต้นนี้ผมขอในราคาเพียง230 บาทครับผมพยัคฆภูมิพิสัยนะลูกค้ารับติดต่อได้เลยนะครับ ต้นต่อไปนะครับผมเกตชัยโยนะต้นนี้เป็นสวยเป็นเอกลักษณ์เลยครับผมสำหรับสายพันธุ์เกตชัยโยนะต้นนี้ก็อยู่ในราคาเพียง200 บาทครับผมเกตชัยโยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สายพันธุ์ถัดไปกันเลยครับผมต้นนี้ต้นใหญ่ต้นสวยมากๆต้นแข็งแรงทุกต้นเลยนะต้นนี้มีชื่อว่าแหลมสิงห์นะครับต้นนี้ครับก็ไปในราคา200 บาทได้ไปทั้งหมด5 ช่อด้วยกันเลยครับผมต้นนี้คุ้มมากๆนะครับลูกค้ารับทักแชทได้เลย ต้นต่อไปนะครับผมต้นนี้นะครับมีชื่อว่า สยามไดมอนด์นะฮะสยามไดมอนด์ต้นนี้ครับผมสีสันสวยมากๆครับผมยิ่งโดนแดดนะก็สีก็ยิ่งสวยแบบนี้เลยครับราคาต้นนี้200 บาทครับผมสยามไดมอนด์นะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้นะครับฟอร์มค่อนข้างที่จะสวยมากๆครับเป็นสีสันงดงามนะฮะอร่ามตาเลยต้นนี้มีชื่อว่ามหาอำนาจนะครับผมไปตั้งหน้าบ้านหน้าเรือนกันได้เลยครับผมชื่อมงคลนะฮะสีสันสวยงามแบบนี้ลูกค้าไม่ควรพลาดเลยนะครับผมมหาอำนาจต้นนี้ครับผมราคาเพียง200 บาทนะจะส่งให้ฟรีทุกกระถางครับผม10 กระถางแถมให้1กระถางนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับผมนะฮะแสงอาทิตย์นะครับผมต้นนี้แสงอาทิตย์ราคาต้นนี้ก็200 บาทครับผมเป็นไม้ ใบยาวนะครับปิดเกลียวสว่างนะ สีของน้องก็จะเป็นสีแดงนะสีแดงสด เข้มแบบนี้เลยครับราคาต้นนี้ก็200 บาทครับผมแสงอาทิตย์นะครับ ต้นต่อไปครับผมนะต้นนี้นะครับตระกูลเศรษฐีนะครับมีชื่อว่าเศรษฐีเมืองคอนฮะเศรษฐีเมืองคอนต้นนี้ครับผมได้ไป2ช่อใหญ่ๆแล้วก็แตกกิ่งนะทั้งหมด4ช่อเป็นทรงพุ่มสวยๆแบบนี้ครับผมเศรษฐีเมืองคอนนะฮะวันนี้ก็ให้ในราคา200 บาทนะครับราคาประหยัดราคาสุดคุ้มมากๆครับผมลูกค้าท่านไหนชื่นชอบไม้ใหญ่ๆทรงใหญ่ๆแบบนี้ก็แนะนำได้เลยครับผมนะต้นนี้เศรษฐีเมืองคอนนะรับกันไปได้เลยครับผม ต้นต่อไปนะครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่า ท้าวชัยเสนนะท้าวชัยเสนต้นนี้ครับผมเป็นไม้ใบกลมนะกัดสีได้สวยเป็นเอกลักษณ์ของสายพันธุ์นี้เลยนะครับต้นนี้นะครับผม ท้าวชัยเสนนะฮะราคาต้นนี้ก็200 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับผมนะต้นนี้ก็อีกหนึ่งสายพันธุ์ครับผมได้ไป3ช่อใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ไปตั้งโชว์หรือลงกระถาง11 นิ้วกันได้เลยนะต้นนี้มีชื่อว่าตรีชดานะตรีชดาช่อสวยๆสีสวยๆแบบนี้นะครับพร้อมให้กับบริการให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับราคาต้นนี้ก็200 บาทนะตรีชดานะครับผม ต้นต่อไปนะครับต้นนี้นะครับ สีสันสวยงามสดใสมากๆนะมีชื่อว่าลำพญานะลำพญาต้นนี้สีสันความงามให้10เต็ม10เลยนะครับผมต้นนี้ครับผม ลำพญานะต้นนี้ก็ไปในราคาเพียง200 บาทมารับได้เลยนะครับลูกค้าท่านไหนรับติดต่อได้เลยนะ สายพันธุ์ถัดไปกันเลยครับผมต้นนี้นะครับมีชื่อว่านกโพลดกนะนกโพลดกตัวนี้ครับต้นนี้ได้ไป4ช่อด้วยกันเลยนะนกโพลดกตัวนี้ครับผมฟอร์มสวยสีดีนะครับต้นแข็งแรงรากเดินดีนะครับรับประกันได้เลยส่งตรงจากทางสวนนะครับผมราคาต้นนี้ก็200 บาทนะครับนกโพลดกนะครับ ต้นต่อไปครับผมนะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าหยาดมณีนะหยาดมณีต้นนี้นะครับต้นสายพันธุ์ของเขาจะเป็น คล้ายๆแบบ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับพูดไม่ถูกนะครับผมลูกต้นนี้นะครับผมหยาดมณีนะเป็นความงามสวยมากๆครับผมต้นนี้ได้ไปแบบทรงพุ่มแบบนี้เลยนะฮะหยาดมณีลูกค้าสนใจก็ไม่ควรพลาดติดต่อได้ที่เบอร์ 065 203 3082 หรือทัก แชทส่วนตัวมาได้เลยครับผมต้นนี้ครับผมหยาดมณี200 บาทนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับผมนะต้นนี้นะครับต้นใหญ่ต้นสูงต้นแข็งแรงนะครับผมสีเหลืองทองอารามนะต้นนี้มีชื่อว่า ทองทวีโชคนะครับผมชื่อมงคลชื่อไพเราะนะครับไปตั้งหน้าบ้านกันได้เลยนะลูกค้าท่านไหนรับติดต่อได้เลยครับผมทองทวีโชคต้นใหญ่ต้นสวยแบบนี้เลยนะครับ ครับก็แนะนำต้นไม้ถึงตรงนี้นะครับลูกค้าสนใจต้นไหนติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ